แล้วโอเคไม่ต้องเปิดตัวครับสอนเลย อ้าวน้องเหนื่อยยัง เหนื่อยแล้ว งั้นจะให้พี่ปล่อยเลิกไปเลยหรืออยากให้พี่สอน โอเค <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยพี่ไปที่ เอารูปขึ้นมาบนหน้าจอยังพี่พร เหรออยู่ไหนอยู่ไหน เอาเลย เปิดรูปให้พี่หน่อยเร็วเปิดรูปให้พี่หน่อย รูปพี่วิเวียนครับ โอเค น้องทุกคนดูบนจอ ขอเวลานาทีเดียวพอ ก่อนจะสอน พี่วิเวียนอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ดีใจมากเลยถ้าอยู่มันต้องขึ้นมากัดพี่แน่เลย คือ ปีที่แล้วเนี่ยวันสอบเตรียม พี่วิเวียน ไป เข้าเวร พอตอนเช้าพี่ก็บอกพี่วิเวียนว่าเฮ้ย ยังไงมึงก็ต้องมาวันสอบเตรียมนะมาให้กำลังใจน้องก่อนเข้าห้องสอบ วิเวียนก็บอกว่าหนูไม่สามารถค่ะ พี่ก็เลยใช้มาตรการให้พี่ทีมงานโทรไปจิก แล้วก็ลากแกมา พอแกมาถึงเนี่ยแกก็ไปนั่งในร้านกาแฟแล้วก็นอนท่านี้ จากนั้นเนี่ยพอน้องเริ่มเข้าห้องสอบพี่วิเวียนก็ลุกขึ้นมา พอลุกขึ้นมาเจอน้องปุ๊บนะแกแปลงร่างไปอีกคนหนึ่งอะ The Face Thailand อะ แกบอกว่าแกเป็นลูกเกดเมธานีครับผมแกสั้น ลูกเกดเมธานียังไง นะเสร็จแล้วเนี่ยแกก็ไปแนะนำพวกเราก่อนเข้าห้องสอบ พอเสร็จปุ๊บก็กลับมานอนท่านี้ ท่า พยูน <laughs> แต่รู้ว่าทำไมพี่ถึงต้องไปในวันสอบ เพราะตอนเข้าห้องสอบน้องบอกว่ากลัวมากเลยกลัวห้องสอบ แต่ที่แย่กว่านั้นคือตอนเที่ยงออกมาจากห้องสอบเนี่ยพี่เห็นน้องร้องไห้ไม่ต่ำกว่า20คน วันสอบเตรียมนะ คณิตศาสตร์50ข้อ พี่เดินถามว่าเฉลี่ยแล้วทำได้กี่ข้อให้ถ่ายกี่ข้อครับ5ข้อ ค่าเฉลี่ยของคนทำคณิตศาสตร์ได้คือ5จาก50ข้อนะ มีคนหนึ่งจิตตกร้องไห้บอกพี่คะหนูทำไม่ค่อยได้เลยค่ะ ได้เท่าไหร่น้องได้8ข้อกับพี่ พี่บอกเฮ้ยเพื่อนส่วนใหญ่เฉลี่ย5นะ น้องแม่งเลิกร้องไห้เลยเอ้าเหรอกูเก่งเหรอ ตกลงกูเก่ง กูเก่ง เพื่อนบอกเฮ้ยได้เยอะได้เยอะ น้องแม่งยิ้มเลยเอ้าได้เยอะเหรอพี่ แล้วน้องที่ได้8คะแนนนั้นนะ8ข้อนั้นนะ ติดเตรียม พอถามว่าช่วงบ่ายเนี่ย ทำไมเขาถึงติด เพราะเขาดันวิทย์ ดันอังกฤษขึ้นทัน จำไว้นะวันสอบนะถ้าเวลาวินาทีสุดท้ายไม่จบ โอกาสน้องยังติดอยู่เสมอนะแต่มีน้องเยอะเลยนะครับที่ไม่มีกระจิตกระใจทำข้อสอบแล้วกลับบ้านหรือทำตอนบ่ายแบบขอไปทีนึกออกใช่ปะพอรู้สึกว่าในใจเนี่ยน่าจะสอบไม่ติดอยู่แล้ว น้องก็จะได้สิ่งนั้นเลยนะครับน้องก็จะสอบไม่ติดโอเคปะ นะเพราะนั้นฝากไว้แต่พี่เหลือเวลาเนี่ยพี่ต้องสอนตอนบ่ายโมงครึ่ง พี่เหลือเวลาอยู่12นาที พี่ๆเขากดดันพี่มากเลยนะให้พี่ใช้เวลา12นาทีสอนฟิสิกส์เนี่ยเอางั้นเปิดชีตนะครับเปิดชีต ให้หลักไว้ 2-3 ข้อแต่จังหวะนี้ต้องเก๋าละ ต้องเก๋าต้องเก๋า นะ อันแรกน้อง ไม่ว่าจะเป็นสอบเตรียมหรือสอบมหิดลนะครับพี่ฝากไว้ว่าให้น้องจับเวลา3นาทีต่อข้อแล้วนะครับ จังหวะนี้น้องต้องฝึกจับเวลาทำข้อสอบ ข้อละ3นาที ข้อสอบยากแค่ไหนก็ตามต้อง3นาทีแต่ถ้าข้อสอบข้อนั้นง่ายไปเลยต้องเหลือ2นาทีครึ่ง นับตั้งแต่วินาทีนี้กลับไปบ้านฝึกทำโจทย์ โจทย์มีอยู่5ข้อ3 5 15จับเวลา15นาที เวลาเอาข้อสอบทั้งชุดมาจับเวลาก็คูณ3นาทีเข้าไปโอเคปะ ทำตลอดเวลาแม้เป็นการบ้านที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ถ้าน้องไม่เข้าใจการจับเวลาพี่รับประกันว่าวันสอบสอบไม่ติดแน่นอน มีคน2คนที่พี่เจอนะน้องพี่ เก่งเท่ากันเข้าใจเท่ากันคนหนึ่งใช้เวลาทำโจทย์ข้อหนึ่ง8นาที อีกคนหนึ่งฝึกจับเวลาแล้วบี้ตัวเองอยู่เรื่อยๆจนเหลือ3นาที ไอ้คนใช้เวลา3นาทีเนี่ยกับอีกคนหนึ่งใช้เวลา8นาทีเนี่ยในวันสอบคนใช้เวลา3นาทีทำได้3ข้อ9นาทีถูกปะ แต่ไอคนเนี้ย8นาทีได้แค่ข้อเดียวใครติด3นาทีติดโอเคป่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรู้กับความสามารถอย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับการฝึกด้วย อันนี้คือกฎอันที่1นะครับที่ต้องทำอันที่2สำหรับฟิสิกส์น้องเปิดไปหน้าถัดไปเลย สั้นง่ายมาก สั้นง่ายมาก สรุปแล้วไม่ว่าเตรียมหรือมหิดลน้องอย่าคิดว่ามันมี3วิชา ให้แยกออกเลยนะครับว่าชีวะ เคมี ฟิสิกส์ แล้วจำไว้เลยนะครับให้น้องมองอีกอันนึงนะเป็นวิชาหนึ่งไปเลยนะครับคือธรณีวิทยาและ ดาราศาสตร์ มองมันเป็นอีกหนึ่งวิชาไปเลยนะครับจำไว้เพราะถ้าน้องมาดูน้ำหนักการออกข้อสอบนะครับ น้องดูธรณีวิทยาและดาราศาสตร์ของเตรียมแล้วก็ของมหิดลดูนี่ครับนี่คือน้ำหนักของธรณีวิทยาดาราศาสตร์ ในเตรียมกับในมหิดล ออกเยอะปะ ออกเยอะยังเตรียมอุดมปีที่แล้วถ้าน้องเอาฟิสิกส์รวมธรณีวิทยาดาราศาสตร์นะน้ำหนักข้อสอบทั้งหมดคือ 50% ครับ 50% ของข้อสอบทั้งหมด ใครทำฟิสิกส์บวกธรณีวิทยาดาราศาสตร์ได้ปีที่แล้วติดตรึมทั้งที่เลขห่วยพอๆกับคนอื่น นึกออกใช่ปะนะเพราะนั้นตัวนี้ระวังนะครับอันที่สองอันที่สาม เก๋าหน่อยเก๋าหน่อยต้องจับแก่นให้ได้ มีให้น้องเลือกอ่าน มีให้น้องเลือกอ่านด้านซ้ายอ่านเรื่องที่ชอบออกในมหิดล ด้านขวาอ่านเรื่องที่ชอบออกในเตรียมอุดม แต่ถ้าน้องอ่านตามแกนตรงกลาง มันจะออกทั้งเตรียมและมหิดลชีวิตน้องน้องจะอ่านตรงไหนก่อน ตรงกลางก่อนแต่น้องบางคนบอกพี่ผมจะสอบแต่มหิดล น้องมั่นใจเหรือว่าน้องจะติดมหิดล สุดท้ายแม้ว่าน้องอยากได้มหิดลน้องควรจะตั้งใจไปเลยว่าสอบทั้งสองสนามทั้งเตรียมและอะไรไปเลย มหิดลไปเลย ไม่ติดมหิดลเดี๋ยวก็ติดเตรียม ติดมหิดลและติดเตรียมด้วยก็เลือกเอาสักอันหนึ่งติดเลือกได้ไม่ค่อยมีหรอกครับ โอเคป่ะสุดท้ายเนี่ยพอหลังประกาศผลสอบมหิดลในใจน้องจะเปลี่ยนว่าเอาสักอันหนึ่งอะกูเอาแล้ว นึกออกใช่ป่ะเพราะนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้ตั้งใจสอบสองสนามไปเลยนะครับ การอ่านแกนกลางตัวนี้นะครับเน้นเพราะน้องจะได้ทั้งสองสนามเขียป่ะ แต่ว่ามีคนชอบถามพี่ว่าข้อสอบเตรียมอุดมกับมหิดลเหมือนกันไหมน้อง ถ้าเหมือนกันพี่ไม่ต้องมานั่งแยกซ้ายแยกขวานึกออกใช่ป่ะแปลว่าจริงๆแล้วน้องจะเน้นเตรียมอุดมน้องก็ต้องไปเน้นข้อสอบเก่าของเตรียมอุดมด้วย ทำแค่นี้เองนะครับ อันที่สามอันที่สี่ เราลองมาทดสอบดู skill ในการฝึกโจทย์กันหน่อยดีกว่า ไฟฟ้ากลศาสตร์สมบัติสารเกลียดอะไรที่สุดครับ ไฟฟ้ามาเลยไฟฟ้าเกลียดอะไร เกลียดอะไร ต้องสู้อันนั้น ทันทีที่น้องถอยอันที่น้องรู้สึกว่าน้องไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยแปลว่าน้องสอบไม่ติดนะครับ รอยต่อม.3 ขึ้นม.4 เนี่ยเป็นช่วงทำบัตรประชาชนนะน้อง แปลว่าเองโตแล้วโอเคป่ะเกลียดอะไรแล้วหนีเนี่ยเป็นวิธีคิดของเด็กครับ เพราะนั้นถ้าน้องเกลียดไฟฟ้าเรามาดูโจทย์ไฟฟ้ากันหน่อย มาดูโจทย์ไฟฟ้ากันหน่อยนะครับ เอาข้อง่ายๆดีกว่าครับมหิดล จะสอบแล้ว แล้วมหิดลชอบออกพวกมิเตอร์ มิเตอร์ทั้งหลายไปดูข้อ18ครับไปดูเลย ไปดูในข้อที่18 อ่ะทำยังไง ข้อนี้นะครับคนที่ทำได้เนี่ย จะแบ่งเป็นคนหนึ่งทำใช้เวลา8นาที อีกคนหนึ่งทำเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน2นาทีครึ่ง3นาทีนะ งั้นเราลองไปดูนะครับว่าทำยังไงข้อที่18เปิดไปเลยนะครับ13 14 15 16 17 18ดูบนจอเลยข้อนี้ ทุกครั้งเวลาทำข้อสอบเรื่องที่4จำไว้ หา3อย่างให้เจอก่อนโจทย์ถามอะไร อะไรเป็นหัวใจที่ใช้ในการแกะโจทย์นะครับไม่ใช่แก้โจทย์ คนที่แกะโจทย์ไม่เป็นอาการจะเป็นอย่างนี้นะคือเรียนอยู่พอเฉลยรู้เรื่อง พอกลับไปบ้านทำเองทำไม่ได้เคยเป็นปะ ข้อนั้นพอกลับมาใหม่ดูเฉลยเอ้ยเข้าใจ แต่ไปทำเองทำใหม่ทำได้ปะ ทำไม่ได้เป็นไหมครับ เป็นแล้วเป็นกันทั้งประเทศด้วยนะเพราะนั้นหัวใจที่น้องต้องดูคือหัวใจในการแกะโจทย์นะครับไม่ใช่แก้โจทย์แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยทุกครั้งที่ทำโจทย์ดูเลยว่าเราจะพลาดตรงไหนได้บ้างจุดตายเราอยู่ตรงไหน โอเคนะหา3อย่างนี้ให้เจอไม่ต้องไปทำอะไรซับซ้อน อ้าวแล้วน้องมาดูโจทย์ข้อนี้นะครับกัลวานอมิเตอร์เป็นอุปกรณ์หนึ่ง ที่ใช้ในการวัดอะไรนั่นเองครับ วัดค่ากระแสไฟฟ้าแต่ในตัวกล่องของกัลวานอมิเตอร์ของมันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความต้านทานของกัลวานอมิเตอร์นะครับ สมมุติว่าความต้านทานกัลวานอมิเตอร์เป็น G โอเคป่ะเขาบอกว่ามีความต้านทานภายในเป็น100โอห์มทุกครั้งจำไว้นะว่าทั้ง3อย่างนี้เวลาน้องจะแกะโจทย์ได้น้องต้องนึกภาพให้ออกก่อนว่าเรากำลังเผชิญกับอะไร ถ้าน้องอ่านโจทย์ข้อนั้นเรานึกภาพไม่ออกให้ทำไง ให้หัวเราะ <laughs> เราข้ามเลย แล้วเวลาข้ามนะน้องหันไปหาเพื่อนเฮ้ยหัวเราะดังๆนะ ในเมืองทองเนี่ยฮอมันจะใหญ่แล้วมันจะชัดนึกออกใช่ป่ะพอน้องหัวเราะเสร็จ <laughs> เพื่อนมันจะหันมาให้น้องหันไปแล้วใช้หางตาเหยียดหยามเพื่อน มึงก็ไม่ได้เหมือนกูแหละแต่มึงเสียเวลานั่งง่วนอยู่นั่นนะกูข้ามแล้ว เก๋าก็เยอะเพื่อน เองทำไม่ทันแน่นอนพอเรารู้ปุ๊บเราอ่านโจทย์ไม่รู้เลยแม่งถามอะไรน้องจะแช่อยู่กับมันไปทำไม นึกออกใช่ป่ะเพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรครับ ข้ามแล้วหัวเราะ <laughs> โอเคป่ะเสร็จแล้วเนี่ยหาข้อที่เรามองภาพมันออก แล้วเวลาฝึกมองภาพมีกัลวานอมิเตอร์อยู่แต่อันนี้นะครับมันจะอ่านกระแสได้สูงสุดเท่ากับเท่าไหร่50ไมโครแอมป์น้องลองดูนะกระแสที่มันเข้าไปได้มากที่สุดในกัลวานอมิเตอร์เนี่ยมันเท่ากับ50ไมโครคือคูณ10กำลังลบ6แอมป์เลยนะ ไมโครคือคูณ10กำลังลบ6แอมป์เลยถ้าน้องใส่กระแสเข้าไปสูงสุดเนี่ยชีวิตจริงน้องจะเห็นหน้าปัดของกัลวานอมิเตอร์เนี่ยมันตีเต็มสเกลเลยเห็นปะ แปลว่าถ้าน้องใส่กระแสไปมากกว่านี้เครื่องพังไหมครับ เครื่องพังเลยถูกปะอันนี้เขาเรียกว่ากระแสสูงสุด พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้องการดัดแปลงให้มันอ่านกระแสได้ตั้ง6มิลลิแอมป์น้องลองดูนะ6มิลลิแอมป์คือคูณ10กำลังลบอะไรครับ ลบ3ลบ3มันเยอะกว่าลบ6ต้องเยอะเห็นปะ เขาเลยต้องใส่ shunt เข้าไป IRS ตัวนี้พี่ขอใช้เป็นตัว S เลยแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าความต้านทาน shunt ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการก็คือน้องก็เลยต้องไปเอาความต้านทานอีกตัวหนึ่งเนี่ยต่ออะไรครับ ต่อขนานเข้าไปเรียกว่าตัว shunt ต่อเข้าไปเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะดัดแปลงอุปกรณ์เนี้ยหลังจากต่อไอตัวอะไรครับไอตัวความต้านทาน S ตัวนี้ลงไปทำให้กล่องใบนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ใหม่ที่เราเรียกว่าแอมมิเตอร์ครับ เรียกอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ใหม่ที่เรียกว่าแอมมิเตอร์ซึ่งแอมมิเตอร์ตัวนี้ถ้าน้องสังเกตดูดีๆกระแสที่มันวิ่งเข้าเนี่ย มันจะวิ่งเข้าอุปกรณ์นี้ได้ทำไมขึ้น กระแสตัวนี้จะวิ่งเข้าได้มาก มากขึ้น เพราะทันทีที่มันวิ่งเข้าไปส่วนหนึ่งจะเข้าไปที่กัลวานอเดิมแต่อีกส่วนหนึ่งมันจะแยกไหลขึ้นมาข้างบนถูกปะ เพราะนั้นเบ็ดเสร็จเข้าได้เยอะขึ้นไหมครับ เยอะขึ้น ถูกปะ เขาอยากจะรู้ว่าไอ้กระแสที่อ่านได้มากขึ้นนะครับคือ6มิลลิแอมแปร์หรือ6คูณ10กำลังลบ3แอมป์ตัวนี้เนี่ยเป็นหลังที่เราดัดแปลง แล้วจะทำให้มันเกิดแบบนี้เนี่ย S ตัวนี้ต้องใช้เท่ากับเท่าไหร่ S ตัวนี้ต้องใช้เท่ากับเท่าไหร่ ดูวิธีนะ ข้อนี้คือเทคนิคใครทำไม่เป็นขนาดพี่ทีมงานเขาเฉลยมา8บรรทัด แต่ของพี่2บรรทัดพอ ชีวิตจริงเวลาน้องฝึกโจทย์จนชำนาญแล้วเนี่ยเราต้องมองว่า1ดูตัวเลือก น้องว่าตัวเลือกคำตอบมันห่างกันไหมเนี่ย ห่างไหม ห่างไม่ใช่ 0.38 0.39 โอเคป่ะพอคำตอบมันห่างเนี่ยแปลว่าถ้าน้องเลือกที่จะประมาณค่าได้ควรเลือกไหมครับ ควรประมาณแล้วมันจะทำให้เราคิดได้ง่ายขึ้น แล้วน้องลองดูนะถ้าตอนที่มันจ่ายกระแสเข้ามา6คูณ10กำลังลบ3เนี่ยแปลว่ามันวิ่งมาตรงนี้เท่าไหร่50คูณ10กำลังลบ6น้อยไหมครับ น้อยมาก แปลว่าส่วนตรงนี้เนี่ยมันคือกระแสที่ทำไมครับจะวิ่งขึ้นไปเส้นบนในส่วนที่มัน เหลืออยู่ ซึ่งถ้ามันเข้ามา6คูณ10กำลังลบ3แต่ถูกแบ่งไปตรงนี้50คูณ10กำลังลบ6แปลว่ามันเหลือแทบจะเต็มจำนวนเลยถูกปะ เหลือแทบจะเต็มจำนวนเลยพี่ก็เลยประมาณว่าให้กระแสที่มันเหลือตัวนี้เป็นเท่าไหร่ได้เลยครับ6คูณ10กำลังลบ3ได้เลยครับเพราะมันถูกลดทอนไปน้อยมาก ถูกปะถูกลดทอนไปน้อยมากเลย แล้วพอเป็นอย่างนี้เนี่ยน้องลองดูนะครับมันมี2แถวคือแถวล่างสีเขียว แล้วก็แถวบนสีชมพู2แถวนี้ต่ออะไรกันอนุกรมหรือขนาน ขนานอะไรเท่า I หรือ V เมื่อขนานแปลว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายรวบเข้าด้วยกันถูกป่ะ ดังนั้นความต่างระหว่างสองจุดนี้ต่างกันไหม ไม่ต่างจึงมีความต่างศักย์ทำไมกัน ไม่ต่างกันถูกป่ะเพราะนั้นเราก็เลยได้ว่าความต่างศักย์ชุดบน ก็เลยเท่ากับความต่างศักย์ชุดอะไรครับ ชุดล่าง ถูกป่ะแต่เรารู้จากสูตรเสด็จปู่เราคือ V เท่ากับ I อะไร IR น้องไม่ได้สูตรนี้น้องข้ามไปเลยนะ หัวเราะให้ดังเป็นพิเศษนะครับเพราะเองอ่อนมากโอเคป่ะV เท่ากับ IR งั้นชุดบน I คืออะไร I คืออะไร ประมาณเป็น6คูณ10กำลังลบ3 R คือชั้นที่เรา ต้องการถูกป่ะ ข้างล่างคืออะไร กระแสคือ50คูณ10กำลังลบ6 R คืออะไร R คือกัลวานอมิเตอร์ที่เป็นเท่าไหร่ครับ ที่เป็น100ถ้าน้องใช้ตัวนี้คำนวณโดยประมาณชั้นที่ออกมานะครับจะออกมาเป็น 0.83 ใกล้เคียงอะไรครับ 0.84 ตอบ แต่ถ้าน้องไม่ทำแบบนี้น้องต้องเอาความต้านทานมานั่งรวมกัน เสร็จแบ่งกระแสแยกไหลแยกไหลเสร็จไปแยกคิดโวลต์ต่างไอ้โวลต์เท่าโวลต์เท่าเสร็จมานั่งแก้สมการก้อนหนึ่งเบ็ดเสร็จ 7-8 บรรทัด ไหวปะ ไม่ไหวนี่คือความแตกต่างของคนที่เก๋ากับไม่เก๋า เคลียร์ป่ะ นะเพราะฉะนั้นระหว่างที่น้องนั่งทำข้อสอบฝึกทำข้อสอบจำไว้นะครับว่าน้องต้องมองให้ออกว่าข้อที่เขาว่ายากๆถ้าน้องทำซ้ำน้องจะทำด้วยวิธีไหนที่ทำให้เวลามันทำไม เวลามันน้อยที่สุดอันนี้คือหัวใจในช่วงสุดท้ายนะครับเวลาเราจะฝึกทำข้อสอบเคลียร์ไหม เคลียร์นะเคลียร์นะครับเคลียร์นะครับอีกอันหนึ่งครับของหวาน เฮ้ยอันนี้ขออีกข้อหนึ่งส่วนธรณีวิทยาดาราศาสตร์เนี่ยยังพอลุ้นได้นะครับยังพอลุ้นได้น้องไปดูข้อ8สิข้อ8อันนี้น่าเจ็บใจมาก สำหรับคนที่ขยันทำด้วยการใช้ทฤษฎีการเคลื่อนที่วงกลมนะครับไปดูข้อ8กันหน่อย พี่ทีมงานครับ รบกวนบอกน้องในห้องสอนสดพี่หน่อยสิพี่ขอสัก5 นาที นะเพราะว่าเพื่อนๆนั่งเรียนกันอยู่ขอให้ผลบุญนี้ทำให้พวกน้องๆในห้องนั้นสอบติดและในห้องนี้ด้วยนะครับสาธุช่วงนี้นะอวยพรอะไรเองรับไว้เหอะ <laughs> วันก่อนนะมีน้องอยู่ตรงข้ามนะเป็นรุ่นพี่ม.6 ตะโกนมาจากฝั่งโนโวเทลพี่หวัดดีพี่พี่ก็เลยตะโกนกลับไป เฮ้ยม.ไหน มันบอกม.6 พี่แล้วมันใกล้สอบแกดแพดใช่ป่ะพี่ก็เลยตะโกนข้ามถนนไปอ้าวขอให้ติดยกแก๊ง ไอ้น้องทั้งแก๊งสาธุเสร็จแล้วแม่งมีนักท่องเที่ยวจีนเดินออกมาจากโนโวเทลนั่งดูไอ้สองก้อนเนี้ยนั่งกระโดดคุยไปคุยมาแล้วลงท้ายด้วยสาธุแล้วแม่งขึ้นมาพร้อมกันใช่นักท่องเที่ยวจีนช่วงว่าช้าว่าชักชมายายแม่งเป็นปรากฏการณ์นะ คือปรากฏการณ์ตอนนี้อวยพรอะไรรับไว้ก่อน อ่ะข้อ 8 ข้อ 8 ง่ายๆน้องน้องมองมันได้ตั้งหลายแบบแต่ชีวิตน้องเลือกที่จะ เก๋าได้โอเคป่ะดาวเทียมค้างฟ้าแปลว่าอะไร ดาวเทียมค้างฟ้าแปลว่าอะไร เฮ้ย ปวดฉี่ยังต้องอั้นเลยนะข้อนี้ง่ายมากดาวเทียมค้างฟ้าคือถ้าตรงนี้คือประเทศไทยแล้วเรายืนอยู่ที่ประเทศไทย ดาวเทียมจะอยู่เหนือกระบาลเราตลอดเวลา ใช่ปะ เขาเรียกว่าดาวเทียมค้างฟ้า พอเราขยับไปตรงนี้ เนื่องจากโลกมันเกิดการหมุน ดาวเทียมก็จะมาอยู่เหนือหัวเราตลอดเวลาถูกปะ แปลว่าอะไรครับ นี่ครับนี่คือหัวใจในการแกะโจทย์ข้อนี้ ดาวเทียมค้างฟ้า แต่โลกเราหมุนหนึ่งรอบใช้เวลาเท่าไหร่24 ชั่วโมง เวลาที่ใช้1รอบนะครับมีค่าเท่ากับ24 ชั่วโมงเรารู้ถูกป่ะดังนั้นดาวเทียมเนื่องจากมันต้องค้างฟ้าอยู่ตลอดเวลา1รอบดาวเทียมเลยต้องเท่ากับเท่าไหร่ด้วย24 ชั่วโมงด้วยแล้ว24 ชั่วโมงนี้เนี่ยมันจะได้เส้นรอบวงคืออะไรน้องก็ต้องรู้รัศมีใหญ่เลยที่วัดจากศูนย์กลางดาวเลยถูกป่ะ ใช่ป่ะนะรัศมีระยะทางที่มันได้ก็เลยต้องได้เป็น2พายอะไรครับ2พาย r ถูกป่ะ2พาย r พอเป็นอย่างนี้โจทย์บอกว่า ดาวเทียมดวงนี้อยู่สูงจากผิวโลกประมาณกี่กิโลเมตรโดยโจทย์ให้ตรงนี้มานะครับ ให้รัศมีโลกตรงนี้ออกมาเป็น 6,300 กิโลเมตร โอเคป่ะแต่อยากรู้ว่ามันอยู่เหนือโลกตรงนี้เป็นเท่าไหร่ก็คือระยะความสูง h ตรงนี้ที่เหนือขึ้นมา อยากรู้ว่าดาวเทียมดวงนี้มี h เท่ากับเท่าไหร่ แปลว่าถ้าน้องหา r ที่พี่ไฮไลท์สีเขียวได้นะ แล้วเอา r ไปลบ 6,300 จะได้อะไรทันที ได้ h ทันทีถูกป่ะ แปลว่าข้อนี้ง่ายเลยเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเขาบอกว่าดาวเทียมนั้นมีอัตราเร็วเป็นเท่าไหร่ครับ 10,800 อุ้ยข้อนี้ง่ายมากเลยใช้อะไร จาก v เท่ากับ s ส่วนอะไร s ส่วน t ถูกป่ะ v เท่ากับ s ส่วน t v คือเท่าไหร่ครับ 18,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับระยะทางคือ2พาย 2พาย r คูณด้วยเวลาต่อหนึ่งรอบคือเท่าไหร่ครับ24 ชั่วโมง จบ น้องลองไปคำนวณดูนะ r ที่ออกมานะครับคำนวณออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นนะ 41,253 เสร็จแล้วเนี่ยถ้าน้องอยากได้ h เนี่ยน้องเอา 41,253 ไปลบเท่าไหร่ ไปลบ 6,300 มันจะเหลือค่าประมาณ 952 ซึ่งใกล้เคียงกับอันไหนมากที่สุด ข้อ 2 โอเคป่ะแต่เหตุที่น้องทำไมครับ แต่เหตุที่น้องใช้ตัวนี้เพราะอะไร ใช้ตัวนี้เพราะอะไร เพราะมันประมาณ ถ้าน้องไปใช้กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลมันจะออกมาเท่านี้เป๊ะเลยนะ เป๊ะเลยถ้าน้องใช้กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับมันจะออกเท่านี้เป๊ะเลยแต่ถ้าน้องใช้2 พาย r เอ้ย v เท่ากับ s ส่วน t ขออภัยครับ ขออภัยตรงนี้หาร24โทษทีโทษที โทษทีโทษทีโทษทีนี่นะหาร24โอเคนะหาร24มันจะออกมาเป็น 41,253 โอเคปะ ประมาณได้เพราะเราใช้หลักการว่าดาวเทียมค้างฟ้าต้องอยู่เหนือหัวเรา ตลอดเวลาถ้าน้องไม่ใช้อย่างนี้น้องต้องใช้อะไรครับ แรงดึงดูดระหว่างมวลเป็น แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง mv square ส่วน r เท่ากับ gm ใหญ่ m เล็กส่วนด้วย r กำลังสอง จากนั้นทำไมตัดตัวนี้ทิ้งแทนค่า g เข้าไป 6.6 คูณ 10 กำลัง ลบเท่าไหร่ ลบ 11 แล้วแทนค่าตัวนี้ลงไปแล้วก็ไปแก้กับภาคอื่นที่น้องต้องรู้ นึกออกใช่ปะ ตายไหมครับ ตายครับเพราะนั้นแค่น้องรู้เรื่องค้างฟ้าจบแล้วนะแล้วพอน้องรู้เรื่องค้างฟ้าน้องก็พบว่าไอ้ดาวเทียมค้างฟ้าเนี่ยอาจารย์เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาชอบออกมากๆเลยออกมาเป็นข้อสุดท้ายนะครับน้องเรามาดูข้อนี้สักข้อหนึ่งเป็นเรื่องธรณีวิทยาดาราศาสตร์พี่อยากจะบอกเลยนะครับว่าเวลามันออกกันเนี่ยมันออกกันอย่างนี้เลยนะ ข้อ28ครับโรงเรียนเตรียม สอน3ข้อวันนี้สอนได้3ข้อเฮ้ยแต่พี่อยากจะบอกนะว่าที่เหลือเนี่ยต้องเน้นเก่าหน่อยนะนี่ครับ ประเทศไทยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร จะต้องหันจานดาวเทียมไทยคมซึ่งเป็นดาวเทียมสื่อสารไปทางใด ถามกันอย่างนี้เลยนะ ประเทศไทยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรจะต้องหันดาวเทียมไทยคมนะครับ ไปทางใด ทุกคนวาดรูปประเทศไทยไว้เร็ว วาดให้เหมือนขวานบ้านเรามากที่สุดนะครับ ประเทศไทยอยู่15องศาเหนือดังนั้นเส้นศูนย์สูตรอยู่แถวไหน อยู่แถวนี้โอเคป่ะแล้วถ้าเราอยู่กรุงเทพมหานครแล้วดูดาวเทียมไทยคม ดาวเทียมไทยคมเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่มันปรากฏนะครับหรือไปอยู่บนฟ้าเนี่ย2ตำแหน่ง ตำแหน่ง1กับตำแหน่ง2อันนี้คือดาวเทียมไทยคม1และ4ไอตัวนี้คือดาวเทียมไทยคม2 3 5และ6เฮ้ยแม่งต้องรู้ขนาดนี้เลยนะ เสร็จแล้วถ้าน้องจะมองดาวเทียมไทยคมที่เป็นดาวเทียมสื่อสารหลักน้องจะต้องมองไปทางนี้ โอเคป่ะจากที่เรามองตามทิศตัวนี้คือทิศอะไร เหนือใต้ตะวันออกตะวันตกดังนั้นน้องก็เลยต้องมองไปทางทิศตะวันอะไรครับ ตะวันตกเฉียงอะไร เฉียงใต้ครับตอบครับ แปลว่า น้องจะไปอ่านแค่ผิวๆในธรณีวิทยาดาราศาสตร์ได้ไหม ไม่ได้นะแนะนำนะครับเว็บไซต์สมาคมดาราศาสตร์เว็บไซต์กรมทรัพยากรธรณี โอเคป่ะข่าวใกล้เคียงหรือความรู้ที่อยู่ในนั้นต้องเก็บด้วย นะและทั้งเตรียมอุดมมหิดลมันจะเหมือนกันเลยนะครับแนวข้อสอบมันจะเหมือนกันเลย วันนี้ได้อะไรจากพี่ไปบ้าง 1ข้อละกี่นาที3นาที2อ่านตรงไหนครับซ้ายขวาหรือกลาง กลางก่อนโอเคป่ะ3ทุกครั้งเวลาทำข้อสอบหากี่อย่าง3อย่างอะไรครับ ถามอะไร อะไรเป็นหัวใจในการแกะโจทย์แล้วก็สุดท้ายคือ อะไรเป็นจุดตายโอเคป่ะ4ทุกครั้งที่น้องทำข้อสอบและน้องทำได้ น้องต้องคิดอีกรอบหนึ่งว่าน้องจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นโอเคป่ะต้องหาวิธีที่มันดีกว่าเสมอนะครับจำไว้นะแล้ววิธีนั้นน่ะจะช่วยน้อง5ในห้องสอบถ้ามองภาพไม่ออกทำไม่ได้ให้ทำไง <laughs> แล้ว ข้ามไปเลยโอเคป่ะแล้วพยายามทำให้ครบแต่ตอนเดาห้ามทิ้งดิ่งนะห้ามทิ้งดิ่งนะครับต้องเดาให้ครบทุกข้อ ในชีตนี้มีอยู่28ข้อ เข้าไปกดไลค์ใน Facebook ฟิตพี่โหน่งออนดีมานด์ เข้าแล้ว เดี๋ยวพี่จะปล่อยข้อที่เหลือทยอยใน Facebook ให้เอาปะ เดี๋ยวจะเอาแบบบ้านๆเลยเอากล้องมือถือ ซูมเข้าไปที่โจทย์แล้วก็เฉลยให้ฟังแล้วโพสต์ขึ้นเอาง่ายๆอย่างนี้เลยโอเคป่ะแต่เดี๋ยวพี่จะพยายามปล่อยขึ้นไปให้เยอะที่สุดเพราะว่าพี่รู้สึกผิดที่พี่สอนไม่ได้28ข้อเขาให้เวลาพี่12นาที ไม่งั้นต้องข้อละ15วิเกินไป มันสอนไม่ทันจริงๆโอเคนะเดี๋ยวพี่จะปล่อยขึ้นไปข้างบนให้แล้วกันก็อวยพรนะครับน้อง พี่ไม่ยอมรับคนที่บ่น และร้องไห้ บ่นตอนอ่านว่าอ่านไม่ไหว ร้องไห้ตอนผลสอบว่าสอบไม่ติด พี่ไม่ยอมรับ พอพี่รู้สึกว่าแค่การสอบเข้าเตรียมกับมหิดลมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆในชีวิต แต่น้องไปอินว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะน้องยังเด็กและน้องยังอ่อนเกินไปโอเคป่ะเพราะนั้นจำไว้นะครับว่าการสอบเตรียมกับการสอบมหิดลไม่ได้วัดคนสอบติดหรือไม่ติดนะ แต่วัดคนที่ตั้งต้นพยายามหรือไม่ เพราะถ้าน้องสตาร์ทจุดนี้ได้ตอนน้องขึ้นม.ปลายอีก3ปีเนี่ยแล้วน้องขยันอย่างต่อเนื่องและมีความรู้มากพอน้องอยากเป็นหมอน้องก็ได้เป็นหมอนึกออกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคนหนึ่งสอบไม่ติดที่พี่เจอนะมีน้องคนหนึ่งสอบไม่ติดเตรียม ได้ที่ 2,000 น้องคนนี้ชื่อน้องบี ตอนรู้ผลเนี่ยเขาร้องไห้พ่อพามาบอกพี่ว่าให้ปลอบให้หน่อย พี่บอกน้องบีว่าเฮ้ย โตได้แล้วน้องบีแม่งงงเว้ย นี่ตกลงมึงปลอบกูแบบนี้เหรอ เฮ้ยโตได้แล้วแค่ไม่ติดเตรียมเลยเราได้ที่ 2,000 เนี่ยแปลว่าอะไรรู้ป่ะ แปลว่าปีหนึ่งเนี่ยหมอเขารับเนี่ยประมาณ 1,500 คน เองขยันอีกเท่าหนึ่งนะ เองจะติด1ใน 1,500 คนที่อยากเป็นหมอ น้องคนนี้มันเลยนึกออกแล้วมันก็เลยตั้งต้นเนี่ยหลังวันสอบเตรียมอุดมที่มันรู้ผลว่ามันไม่ติดนะครับมันก็เลยอ่านหนังสือต่อเนื่องในม.ปลายอีก3 ปี วันประกาศผลสอบน้องมันโทรมาเองเลยพี่คะให้ทายว่าหนูติดหมอหรือเปล่า โทรมาอย่างนี้แปลว่าอะไร พี่ถามว่าติดหมออะไร น้องบอกศิริราชค่ะ ตอนนี้อยู่ปี 5 แล้วครับ เพราะนั้นคนที่ผิดพลาดในบางสนามแต่รู้จักเอาความผิดพลาดมาแก้ไข และไม่ใช่สนามที่ต้องร้องไห้เพราะมันยังไม่ได้วัดอนาคตที่เป็นอาชีพที่เราจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช่ป่ะเพราะนั้นพี่ยอมรับไม่ได้สำหรับคนที่บ่นและคนที่ร้องไห้หากสอบไม่ติด เข้าใจนะ โตนะครับแล้วก็พยายามเต็มที่กับสิ่งที่เรามีแล้วใช้ตรงนี้เป็นจุดตั้งต้นในการทำอนาคตอีก3 ปีให้ดีโอเคนะขอให้ทุกคนเข้าใจมันนะครับแล้วก็ทำเต็มที่กับสนามสอบเตรียมกับมหิดล พี่ไม่กล้าอวยพรว่าจะให้ทุกคนเป็นคนที่เป็นเด็กเตรียมกับเด็กมหิดลนะ เพราะแค่ห้องนี้เนี่ยจำนวนรับเตรียมกับรับมหิดลก็เกินแล้วแต่พี่กล้าอวยพรว่าขอให้คนที่อยู่ในห้องนี้นะครับณวันที่สอบเข้ามหาลัยตอนม.6 ได้คณะที่น้องฝันได้คณะที่น้องต้องการได้ทุกคนโดยการใช้เตรียมกับมหิดลเป็นเครื่องมือในการเริ่มสตาร์ทโอเคป่ะ ขอให้ทุกคนได้มันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเก่งไม่พอต้องทำไมด้วย เก๋าด้วยนะขอให้ทุกคนเก๋านะครับสาธุพี่เต้ยฝากมา ครับนะก็ขอโทษด้วยที่วันนี้พี่เต้ยมาไม่ได้แกป่วยแล้วผ่าตัด ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาก็กำลังพักฟื้นอยู่พี่เต้ยฝากมาบอกว่า เดี๋ยวจะกลับมานะกลับมาอัดพวกเราต่อนะครับแต่อัดของแกก็หาเหมือนเดิมวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ทิ้งเรื่องช่วงสุดท้ายให้กับพี่พิธีกรแล้วกันแล้วพี่ขอไปสอนต่อนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ไปเจอกันใน Facebook นะครับ